ตอนนี้หนูดีใจมากจนแบบพูดไม่ออกแล้วค่ะ ตอนนี้สั่นไปหมดเลย <laughs> อยากขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ที่ส่งกำลังใจให้หนู แล้วก็ตื่นมาดูหนูชกตอนตีสาม <laughs> รู้สึกดีใจมาก แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ รอบแปดคน หนูตื่นเต้นมาก แล้วก็วันนั้นเป็นถ้าถ้าเกิดว่าชนะก็เข้ารอบรอบสี่คนนะคะ แล้วพี่เขาต่อยแพ้ไป แล้วทีนี้เหลือเราคนเดียว
อืม
แล้วหนูก็แบบเหลือเราแล้วคนเดียวอะไรเงี้ย ก็มีมีความกดดันกับกลัวกลัวตัวเองแบบทำไม่ได้อย่างที่คิดไว้อะไรเงี้ย
อืมแต่พอทำได้แล้วยังไงฮะ
โล่งเลยค่ะ ดีใจมากค่ะ
อืม
ค่ะ
แมตช์แมตช์ล่าสุดที่เราเจอเนี่ยฮะแต่ว่าเราไม่ได้ชนะไปเราเสียใจไหมหรือว่ายังไงบ้างฮะ
วันวันนั้นหนูก็สู้เต็มที่แล้วค่ะ มีทุกอย่างก็ใส่หมดแล้วทั้งแก้เกมวางแผน แต่ก็ต้องยอมรับว่าเรายังต้องพัฒนาอีกค่ะ
อืม
ก็ไม่เสียใจค่ะ แต่ว่าก็จะไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
เห็นได้ถ่ายรูปเคลิฟหลังจากไฟต์นั้นได้คุยอะไรกันไหมครับ
อืม อืม
อ๋อวันนั้นพอต่อยเสร็จเขาเดินมาหาเราค่ะ แล้วเขาก็แบบมาขอบคุณเรา ก็แบบมีชมเราด้วยว่ากล้ามหนูใหญ่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็บอกเขาว่าเขาแข็งแรงมาก ก็เลยเป็นการขอถ่ายรูปเก็บไว้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมในกระแสโลกออนไลน์ตอนนี้เขาชื่นชมเราเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตาก็ดี performance ก็ดีฮะรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจแล้วก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ทุกคนที่ส่งกำลังใจให้หนู
อืม
แล้วก็คอยติดตามทุกๆทางทุกๆ TikTok อะไรเงี้ยหนูก็ขอบคุณมากค่ะว่าหนูก็ตื่นเต้นมากครั้งแรกเลยค่ะที่แบบมีคนรู้จักเยอะอะไรเงี้ย
เออ อืม